สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BabyBam Channel วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาทำพิซซ่าเวียดนามกันค่ะ ก็พิซซ่าเวียดนามเนี่ยค่ะก็คือเขาจะใช้แป้งใบเมี่ยงนะคะเอามาทำแบบว่ามาย่างอะทุกคนแล้วก็จะใส่แบบพวกไข่พวกไก่สับหมูสับแล้วก็เครื่องต่างๆนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพิซซ่าเวียดนามของเราเนี่ยมีส่วนผสมอะไรกันบ้างไปดูกัน และนี่นะคะก็จะเป็นส่วนผสมที่เราจะใช้ทำพิซซ่าเวียดนามนะคะก็คือเราจะทำเป็น2หน้านั่นเองก็จะมีไก่สับแล้วก็ปูอัดนะคะแล้วก็จะมีพริกเผากับหมูหยองค่ะก็อย่างแรกนะคะส่วนผสมก็จะมีนี่ค่ะไก่สับแล้วก็หมูหยองนะคะก็ไก่
ไก่สับแล้วก็ปูอัด ไก่สับแล้วก็ปูอัด
สับ ขอโทษค่ะไก่สับแล้วก็ปูอัดนะคะนี่ค่ะปูอัดก็คือเราไปฉีกมาเรียบร้อยแล้วไก่เราก็ไปต้มมาแล้วค่ะก็ใช้เป็นไก่บดนะคะต่อมาก็จะมีพริกเผาค่ะแล้วก็ซอสมะ
กะทิพริกไทย
<laughs> ขอโทษเฮ้ยอะไรวะบอกส่วนผสมคุณผู้ชมแต่แม่งพูดผิดเองขอโทษแล้วก็จะมีพริกไทยนะคะแล้วก็ซอสมะเขือเทศและพริกเผาแล้วก็หมูหยองค่ะหรือใช้เป็นไก่หยองก็ได้นะคะแล้วก็ต่อมาจะมีออริกาโน่นะคะก็คือพิซซ่าเนี่ยจะขาดไม่ได้เลยแล้วก็จะมีหอมเจียวนะคะแล้วก็ไข่ไก่ค่ะเอามา1ฟองและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะพิซซ่าเวียดนามก็คือนี่ค่ะก็จะเป็นแป้งใบเมี่ยงนะคะนี่เดี๋ยวจะให้ดูมันจะแบบว่าคล้ายๆพลาสติกหน่อยนะคะนี่ก็จะเอามาเป็นแบบขนาดกลมเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าตอนเราทำเนี่ยจะเป็นยังไงไป นี่นะคะทุกคนเราก็จะเอาแป้งใบเมี่ยงนะคะมาย่างไว้แบบนี้ย่างไว้ให้แบบว่าประมาณนึงก่อนนะคะแล้วเราก็จะใส่ไข่กันแล้วก็เตาย่างนะคะจะใช้เป็นเตาถ่านหรือว่าเตาไฟฟ้าก็ได้นะคะถ้าใช้เป็นเตาย่างก็จะหอมกว่านั่นเองพอแป้งแบบว่าเริ่มงออะไรแล้วนะคะเราก็จะใส่ไข่นะคะก็คือจะใส่ทีละนิดไปก่อนนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะล้นแป้งเรา ก็เดี๋ยวขอไปใส่ไข่ให้ทั่วแผ่นก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อ และตอนนี้นะคะทุกคนไข่ของเราก็พร้อมสุกแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่พริกเผานะคะนี่ค่ะไม้พายของเราน่ารักไหมคะทุกคน นี่ ถ้าใส่เยอะๆเนี่ยมันก็จะหอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวปาดให้พริกเผาทั่วแผ่นเลยค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ทาพริกเผาเสร็จแล้วนะคะทุกคน แบมก็จะใส่เป็นนี่ค่ะ ไก่สับแล้วก็ปูอัดนะคะ เครื่องนะคะเราจะใส่เป็นอะไรก่อนก็ได้ แต่ว่าไข่กับพริกเผานะคะ ต้องปูพื้นลงแผ่นก่อนนะคะนี่ เดี๋ยวเราก็ใช้ ไก่สับนะคะ ล้างมือให้สะอาดนะคะทุกคน <laughs> นี่ค่ะ แล้วก็จะโรยลงไปเลย ใส่ไปเยอะๆเลย ทำกินเองนะคะ จะใส่เท่าไหร่ก็ได้ นี่ค่ะ ใส่ไก่สับแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปูอัดนะคะ ที่เราฉีกไว้ อุ้ย คือน่ากินมากอะทุกคน แล้วเราก็จะใส่หอมเจียวนะคะ โรยลงไปเลย ใครจะใช้เป็นหอมเจียวสำเร็จรูปก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาหอมเจียวนะคะ มาทอดเอาเองก็จะหอมมากขึ้นค่ะ นี่เราก็จะโรยไปนะคะ เยอะๆเลย และนี่ค่ะทุกคนเราก็จะใส่ออริกาโนนะคะ ก็คือพิซซ่าถ้าไม่ใส่ออริกาโนก็คือจะไม่ใช่พิซซ่าเลยนะคะ นี่เราก็จะโรยๆลงไป คือแบบหอมมากๆนะคะ นี่โรยลงไปเลย นี่ค่ะ แล้วก็จะปิดท้ายด้วยซอสมะเขือเทศนะคะ เราจะบีบลงไปเลย แล้วเราก็จะใส่พริกไทยนะคะ นี่โรยลงไปนิดนึง ให้แบบว่ามีความเผ็ด โอเค นี่ค่ะทุกคนแบมก็ทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะพับมันให้เป็นอย่างนี้ แล้วก็จะคีบใส่จานเลย นี่ เสร็จแล้วค่ะ พิซซ่าเวียดนามไส้ไก่สับปูอัดนะคะ <laughs> เราไปทำหน้าต่อไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนเราก็จะมาใส่ไส้หมูหยองนะคะ นี่แบมก็จะใส่ไข่กับพริกเผาไปไว้แล้ว นี่เราก็จะโรยหมูหยองลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าหน้าพริกเผาหมูหยองอ่ะแบมจะใส่พริกเผาเยอะหน่อยนะคะ มันจะได้รสชาติของพริกเผาที่แบบว่าเต็มๆนี่ค่ะ นี่ บอกเลยน่ากินมาก อู้ my god
โอ้ย
ควันขมงชงเฉง ก็เกลี่ยหน่อย ไม่ใส่อีกนิดนึง
พอแล้ว
ไม่ มันไม่ทั่ว
พอแล้วพอแล้วเก็บไว้กิน
อ๋อ จะเก็บไว้กิน
ใช่เก็บไว้กินเปล่า
แหม โอเคค่ะ เราก็จะใส่เป็นหอมเจียวนะคะ จะใส่ไปสักนิดนึงก็พอประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะใส่เป็นออริกาโน่นะคะ สักเล็กน้อยก็โรยไป ประมาณ หนึ่งนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก นี่
ๆอันนี้ไม่ใช่ออริกาโน่นะฮะนี่คือกัญชา
ไม่ใช่ แล้วใส่พริกเผานะคะ
พริกไทย
เอ้ย พริกไทยค่ะ ใส่พริกไทยนะคะ นิดนึง โอเค แล้วก็จะตบท้ายด้วยซอสมะเขือเทศนะคะ ความจริงมันจะใส่เป็นแบบว่า อะไรนะ ซอสมายองเนสด้วยก็ได้นะคะ นี่ โอ้ น่ากินมาก เราก็จะรอให้แป้งแบบว่ากรอบแล้วก็เซ็ตตัวนิดหนึ่งนะคะ และตอนนี้แป้งเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ทุกคน แบบก็จะปิดไฟ แล้วก็จะพับนะคะ นี่ โอ้โห ไส้เยอะมากทุกคน จังจากเสียงแล้วก็คือแบบว่า กรอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะใส่ มาในจานค่ะ ทุกคนคือแป้งแบบว่าโคตรหอมอ่ะ หอมแบบหอมมาก นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนเราก็จะมากินนะคะ โอ้ น่ากินมาก อยากให้ทุกคนฟังเสียงแป้งมากๆเลย ก็คือต้องกินตอนร้อนๆนะคะ จะได้กรอบอร่อย มาค่ะทุกคน 3 2 1 อร่อย เครื่องมันแน่นด้วยนะคะ มันก็เลยแบบว่าเต็มปากเต็มคำ อร่อยมาก นี่ น้องเขาก็จะมาชิมพริกเผาหมูยองนะคะ นี่ ชิมกันเลยค่ะ กำลังร้อนๆเลย อันนี้คือแป้งกรอบมาก โคตรอร่อย ไส้เลยทุกคน นี่นะคะก็เป็นการทำพิซซ่าเวียดนามนะคะ ในสูตรของแบมนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดใครอยากทำนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อแป้งได้นะคะ ก็จะมีตามตลาดทั่วไปเลยนะคะ หรือว่าใครจะสั่งซื้อก็ได้นะคะ แบมก็ซื้อมาจากแอปส้มนะคะ ทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง BabyBam ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย